กันขา
อุ้ยผอมลงมาเนี่ย
บ้าเอางานก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เป็นไงเวียนมาบรรจบอีกครั้งกับคอนเสิร์ตของเราในรอบปีนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
ชื่อว่า
Baby ยี่สิบสี่ เจ็ด Concert ครับ
เอ
เออเป็นไง
อทำไมเป็นอะไรทำไมถึงเป็น Baby twenty-four seven Concert ครับ
เพราะว่าของเราก็คือเราอยากให้ให้ทีมงานของเราเนี้ยเป็นแบบว่าเราเจอกันมอบความสุขแบบว่ายี่เออ
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เจ็ดวันเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่
ก็คือแบบทุกวินาทีอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วครับ
อ๋อ
เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ใช่
อืม
แสดงวันนี้เราจะโชว์ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
อย่างวันอืม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าความสุขที่เรามอบให้หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเนี่ย มันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้มีส่วนร่วมกันด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบบ่งบอกความเป็นตัวเองด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็คือว่าเราก็ช่วยกันคิดโชว์ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มาจากเบบีด้วยเพราะว่าพอเบบีรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่มแท็กมาใน
อืม
X แล้วว่าอยากอยากได้โชว์แบบนี้อยากเห็น OffGun แถวนี้เราก็เลยประมวลทุกอย่างที่เบบีอยากได้เนี่ยก็เอามาใส่ในคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือมา weight weight กันว่า เอ้ย
ใช่
เราของเราต้องประมาณนี้นะ แล้วเราอยากเขาอยากเห็นอะไรจากเรา เราจะรู้สึกว่า เออ ถ้าเราทำออกมาเนี่ย สิ่งที่ทุกคนอยากดู เขาจะได้ดูในสิ่งที่เขาอยากดูด้วยครับ
เออ
ใช่ครับ
พอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละแฮชแท็กที่แบบว่าติดมาให้เราอยากทำอันนี้อันนี้นี้ให้เขา
อืม
ก็
ดีจริงๆเขาก็ครีเอทีฟนะเขาก็เหมือนแบบว่าอ่ยากให้เราทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ใช
แต่บางอันก็แปลกไปก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออเช่นเช่นเช่นอะไรแปลกๆคือเช่นอะไร
เช่นเออเออเนี่ยแปลก
ก็บางอันที่เขาบอกว่าให้ให้ทำไอ้นี่จริงๆอ่ะที่แบบเป็นจับตุ๊กตาจริงๆแล้วจับเขาขึ้นไปบนเวทีอะไรเงี้ย
ๆอ่า
เออ
เราก็พูดเล่นๆไงตอนนั้น แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับอืมมันแพง
เออ ซึ่งมันจะมีในคอนเสิร์ตนี้
หน้า
อ่าน่า
อ้าว
อ๋อแสดงว่ามีแล้วดูหน้ากันเลิกลากแล้วคอนเสิร์ตหน้า
ไม่มี
เออ
มีอีกเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ feel ที่แบบว่าเบบีชอบแล้วก็แบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่จริงคอนนี้น่าจะครบรสอยู่นะใช่เราก็เลือกเลือกมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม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 
แต่อย่างครั้งก่อนก็คือครบรถมากเลยนะ
ครั้งไหนครับตอนเบลูก้าเหรอโอ้ตอนนั้นเบลูก้ามันทำอะไรได้เยอะไงมัน
เออ
อืม
เหมือนแบบคนสี่คนมันเล่นอะไรได้เยอะแต่ว่าคราวนี้เหลือสองคนก็ เออผมว่าเต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ยแหละเต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้เราก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืม
อย่างอย่างเพลงต่างๆก็คือรวมความคิด
มาเลย
ใช่ครับเพลงต่างๆก็ช่วยกัน
กันเลยไหมคะ
ช่วยกัน
เลือกครับใช่ช่วยกันเลือกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครที่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากันกับปะปีมีคอนเสิร์ตกันนะก็จะเป็นแบบว่าเน้นความ
อืม
joy ความสนุกอะไรเงี้ย
อืม ความม่วนน่ะ
อืม
ม้วน
แม่
วันนี้แฟนคลับแฟนคลับ
หนอ
ใช่
โยกแต่ข้างหน้าแล้วนะว่าเรื่องนี้ต้องโยก
จริงเหรอ
อืม
แน่นอน
จริงเหรอ
เอาจริง
เออ
รู้ได้ยังไง
ฉันเดินจากข้างนอกมา
เออข้างนอกมา
เออเก่ง
ฉันโยกมากับเขาเลย
เออพวกเธอเก่ง
แฟนๆบอกว่า
ไม่สรุปสรุปมีแต่เพลงช้า
แฟนๆบอกว่า แฟนๆบอกว่าคาดหวัง OffGun เมรอนนะคะวันนี้
เออ
เมลอน
เออ
เมลอนไม่มี
อ่ะสีได้
อ่ะ
สีได้สีได้ไง
ไงสีได้อยู่นะ
อ๋อ
เมลเดี๋ยวร่อนเองเดี๋ยวร่อนเอง
อ่
อ้า
เมย์ไม่ต้อง
า
ว
ร่อนเดี๋ยวออฟร่อนเอง
เอ
เออ
ครับผม
อ
ตายแล้วกู
เออเออ
ครับผม
เออ
อย่างอย่าง
จริงๆมันยากไหมเพราะว่ามันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเรื่อยๆคู่กันมันต้องคิดใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะ
ยากยากยากครับหาอะไรแปลกๆใหม่ๆยากยากมาก
เอาจริงๆ ตอนประชุมอ่ะกันไม่ค่อยพูดเลย
เพราะว่า
แบบปีจะเป็นคนพูดแล้วกันจะค่อยนึกออกทีหลังแบบว่าถ้าสมมติอยากทำอันนี้จะค่อยแบบวันประชุมอาจจะนึกไม่ค่อยออก
อืม
อือหือ
อะไรเงี้ยเออค่อยมาแบบเสริมๆทีหลังตอนนึกได้อะไรเงี้ย
แล้วการมีแย้งไหมเวลาปรับปีพูดมาว่าอันนี้ไม่ไม่น่าจะไหวหรือว่าเอออันนี้ซื้อ
เขาไม่ค่อยพูดอันไหนที่แบบไม่ค่อยไหวอะไรใช่
ก็ก็พูดความความเป็นไปได้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
อะไรที่มันเกินไปเช่นตอนแรกโอ้ยพี่อยากหมุนคนดูอ่ะเราเคยแต่เห็นแบบหมุนเวทีหมุนคนดูได้ปะ
เออสามร้อยหกสิบองศาอย่าง
เออ
ทั้งฮออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมึงบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่
นี้เหรอ
เออ
ได้ทำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เออ
อ่าของการจะนำเสนออะไรไปบ้าง
อืม
ก็เรื่องว่าพวกซีนต่างๆว่าอยากได้เป็น
อืม
feel ประมาณนี้อยากให้เห็น OffGun ยังไม่เคยมีแบบนี้อยากให้ลองทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรแค่
อยากให้ภาพแปลกใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยครับใช่
ด้วยความแบบบีหลายคนก็เป็นห่วงกระดูกกระเดี่ยวเราว่าเราไปไหวไหมไม่ใช่ห้าเพลงแรกหรือว่ายังไง
โอ้ตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงน้องค่ะห่วงหนู
อ่ะแล้วหนูเป็นไงหนูหนูไหวไหมห้าเพลง
ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราต้องทำให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไปฟิตเนสแล้วก็ยืดพิลาทงพิลาทิสเอาเอ
โอ้
เออ
อกระดงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ต้องยืดนิดนึง
ฟิตซ้อมเต็มที่เนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็อยากให้ทุกคนมาแล้ว joy มากที่สุดไง
เออ
อืม
มันจะจอยแน่นอนเพราะว่าคือชื่ออะไรแขกรับเชิญ
ครับ
อ้าว
เออ
ใช่เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีทั้งโฟร์โฟร์แล้วก็
<laughs> ครับ
LYKN ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเอ่อนีโออังเปาอีกอะไร
อืม
ใช่
เงี้ยกันว่าทุกคนเนี่ยกัน หลังจากเราได้แบบ run เมื่อวานแล้วเราเห็นเลยว่ามันสนุกอะไรเงี้ยครับใช่
อือหือ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนซ้อมใหญ่อะครับที่ที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันบนเวทีแล้วมันจะจอยกันได้ยังไงวะแต่พอเมื่อคืนได้มา run แบบทุกคนรวมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันออกมาแบบ เลิศในความคิดเรานะ
เออ
เลิศอือหือ
จุดขยายนิดนึงทำไมถึงต้องเป็นต้องเป็นแขกรับเชิญกลุ่มนี้เออเขา
ต้องเขาเหล่านี้เออ
อ๋อเริ่มแรกเลยนีโออั่งเปาครับเราเล่นซีรีส์ด้วยกันก็คือ
อ๋อ
Cooking Crush นะครับผมมันก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็เหมือนเป็น ทำทำไมมันหึอะไรหึอะไรครับ
ความสัมพันธ์ เออ
ก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็แบบอยากพาน้องขึ้นมาบนเวทีครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของอั่งเปาด้วย
ใช่
คนที่สอง
ส่วนเอ่อโฟร์เนี่ยเราก็เราที่จริงเราก็เจอโฟร์เนี่ยที่ตึกบ่อยอยู่แล้วแล้วก็มีช่วงที่กันน่ะไปเออต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนมันแบ่งวันกันอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับโฟร์บ่อยแล้วเราก็เล่นกับน้องบ่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้น้องเนี่ยมาอยู่เป็นแขกรับเชิญของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
โฟร์ อือหือ อืม อือหือ ส่วน LYKN เนี่ยมาเพื่อให้คอนเสิร์ตเนี้ยดูเป็นคอนเสิร์ตจริงๆเพราะว่าเพราะว่า
เอา
performance ของน้องๆ
เอา
เออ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 
เขาการเต้นการร้องของน้องๆเขามันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยดูเต็มขึ้น
เออ
เพราะว่าใช้ชื่อคำว่าคอนเสิร์ตไม่ใช่
แน่นขึ้น
fan meet แล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ไง
เออ
พอ่มันมีคำว่าคอนเสิร์ตไข่วะไข่วะ
อ๋อ
เออ
เออ
อ๋อ LYKN มันครบสุด
เออ อ่
อ๋อ
ใช่เขา
า
เออ
แบบเต้นเก่งร้องเก่งกันทุกคนอะไรเงี้ยครับ performance ดี
อืม ก็ต้องเป็นน้อง มาพยุงพวกพี่
ไม่นึกว่าพวกพี่จะไปเต้นฉ่ำกับน้องด้วย
ใช่ครับ
เออ
ก็ว่าตอนนั้นก็แบบว่าบอกวิลเลียมไปวิลเลียมถ้ามึงร้องแล้วพวกกูลงเลยได้นะ
เอาพักผ่อนเหรอ
ยาวๆลงเลยได้นะแล้ววิลเลียมปิดไปเลย
ก็เลยจำไว้ว่าจุดสุดท้าย
เอาก็คือถ้าอะไรแค่คือเม็ดเล่เราได้เลย
ใช่ ใช่แบบวิลเลียมมึงปิดเลยได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมก็เกรงใจเราครับแล้วก็ยังให้เกียรติเราอยู่ก็บอกไม่ได้พี่ไม่ได้
เออ
เออ
ครับ
สุดๆเหมือนกันแล้วมีมี
ครับ
spoil ได้ไหมว่าเดี๋ยวแฟนๆหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ตนี้
เอาจริงๆแล้วในคอนเสิร์ตนี้จะเห็นอะไรบ้างก็จะเห็นภาพของเราสองคนเนาะแบบว่าประมวลว่าเออมันจะมียึดยึดหลักของการเป็นเออ
อืม
Family Mart อะเนาะเออ
อ๋อเป็นมินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ทครับผมก็เหมือนแบบจับแจกจ่ายความสุขให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีท่านี้ด้วยแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่าเลยที่ทุกคนแบบว่าอยากดูอะไรอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะน่าจะได้ดูในสิ่งที่ตัวเองอยากดู
ใช่ ใช่ เนี่ยเออ เออ ใช่ใช่
อ่ะแล้วอย่าง LYKN เนี่ยเขาชอบตีลังกาอะไรพวกนี้
ถูกต้อง
ครับ
กันวันนี้ OffGun ตีลังกาบ้างไหมเออ
วันนี้ออฟจะตีค่ะแล้ว
ออฟตีให้ดู
ใช่ครับ
แล้วกันก็จะ
ไม่รู้ว่าตีไหว
ถ้าอะไรแค่ตีลังกาผมจะตี LYKN อีกทีหนึ่ง
เออ
ตีทำเพื่อ
เพราะว่าไม่ไหวครับไม่ห่วงกูด้วยนิดนึงนะฮะ
ก็ปล่อยเขาตีไป
อะไรจะปล่อยให้เขาตีไปแล้วเดี๋ยวให้ให้เขาสอนนะว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูลองดู
เออ
ไม่จริงๆการเดินทางของ OffGun ค่อนข้างยาวนานเหมือนกันเนาะ
ใช่อะ
แปดปีครับ
กี่แปดปีแล้วเป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหแฟนคลับยังเหนียวแน่นขนาดนี้พี่ออฟพี่กัน
ใช่ เราโชคดีมากกว่าครับที่ที่แฟนคลับยังอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า เออมันโชคดีอ่ะมันรู้สึกว่าเออโชคดีที่เราเกิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอา เอา
อ้าวถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับเด็กสมัยเนี้ยสู้ไง
อืม
สู้เด็กยังไงยากเหมือนกัน
ไม่เราพอมาเที่ยวเราอาจจะสู้ได้แบบว่าตอนนั้นเราเกิด อะไรวะ
ยังไงยังไงนะกัน
ก็หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราเกิดตอนนั้นใช่ไหมแต่ถ้ามาเกิดตอนนี้อ่ะเราก็จะสมมุติเราเราก็จะได้เรียนนู่นเรียนนี่แบบนี้เราก็อาจจะสู้ได
อือหือ อ่าใช่เราก็อาจจะแบบเออได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆต่อเน็ตเรายังเอียดอาร์เอียดอาร์กันอยู่เลย
้ เออ
เออ
อ่ะหรือไม่จริงพวกพี่ๆของจริงล้วนๆเอาเหรอใช่ใช่ใช่
แต่ตอนกันเกิดมาเน็ตดีแล้วนะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เออว่ามันแปดปีมันยาวนานเออรู้สึกยังไงบ้างเออ
อ๋อ เราเราโชคดีครับแล้วเราก็รู้สึกดีที่เราทำงานด้วยกันมาแล้วไม่มีแบบการทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีครับก็ดีใจมากๆที่ที่คู่เราออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับอืม
ครับ
แล้วแปดปีกับแฟนคลับล่ะเออเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็กัน
ก็ได้อ่ะ
จำได้เลยว่าวันแรกที่เราแบบว่าบวงสรวงกันหน้าเออแกรมมี่อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบว่าไม่กี่คนเองอะไรเงี้ย
นาตึกแกรมมี่ สิบคนมั้งสิบสองคนสิบสาม
เออแล้วก็แบบมาถือป้ายอะไรเงี้ย OffGun อะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่สองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมเบบีก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เออสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ยังรักเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยครับ
อืมคอนเสิร์ต
จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่อง ไม่จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่องคือเวลาแบบทำอะไรมันเป็นมีมเหมือนกันนะคะ
ครับทำอะไรเหรอครับ
มี
เวลาไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็จะเป็นมีมตลอดเลยนะคะคู่เนี้ย
เออ
เมื่อกี้ที่สวัสดีอะเหรอครับ
มันคือการสร้างมีมเออ
อ๋อผม หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเป็นตัวเองแบบเนี้ยครับ
เออ
มันยากอ่ะเออก็เลยพออาจจะ
เออ
ชอบมั้งครับ
เออ
ไม่ก็เกลียด
เออ
ครับ
ยังตอนนี้ในใน TikTok ใน Safe House ยังมีเป็นมีมอยู่เลยนะคะ
อย่างของกันน่ะจำไหมเวลามันจะมีเออเวลากางเกงแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินมองอย่างเงี้
อันไหนนะ
เอาเวลามีแบบว่าดราม่าอะไรเข้ามา
ย เออเวลามีเออ มันเผือก
ใช่มันก็จะมีอย่างเงี้ย
เราเดินอย่างนั้น พี่ออฟลากเก้าอี้มานั่งดู
ใช่พอเขามาดูเสร็จปุ๊บผมก็
เอา ลากเก้าอี้มานั่งดูเออเอาของกันเอาของกันกับกันรู้สึกยังไงกับภาพพจน์ตรงนั้น
ก็ เอาไปใช้ได้ครับ ไม่แต่ว่าก็รู้แต่ว่าตอนนั้นนะเหตุการณ์จริงๆเลยอ่ะคือว่า เอออยู่ใน safe house แล้ว
อืมแล้วไม่รู้ว่ากล้องไหนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องไหนพอเขาจะบอกว่าถ้าสมมติกล้องไหนมาเนี่ยมันจะมีแบบไฟแดงๆขึ้นอะไรแบบเนี้ยกันก็เลยแค่
อ่า
อยู่ไหนนะไฟแดงๆมันมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเออคนก็
อ่า อ่า
คือหาใช่ไหม
เลยตัดใช่กันหาไฟแดงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วถ้าพี่ให้ทำตอนนี้การทำได้มั้ยทำยังไง
ทำได้นะก็นี่
สีหน้ายังไงอ่ะ
อ่ะสมมติสมมติกล้องหัน
เราเป็นนักแสดงอ่ะอ่ะชิงนาฏราชอ่ะ
เออ เอออยู่ไหนนะเอ๊ะอีกคนนึงนั่งเก้าอี้เลยอีกคนนึงนั่งเก้าอี้
แล้วทำไมผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออแล้วเราเข้าใจไหมกับการที่เขาเป็นตัวแทนชาวเผือกของชาว
ก็เป็นก็เป็น feel
ชาวเผือกเลยเหรอครับ
พร้อมเผือกพร้อมเผือกไง
พร้อมเพื่อ
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่นอนเราลากเก้าอี้มานั่งรอเรา
เออ
อย่างเงี้ย
สายสืบแล้วกัน
เรารู้สึกไงว่าเราเป็นตัวแทนตรงมีมตรงนี้ทุกครั้ง
ใช่ ก็
ดีใจไหมดีใจอ่ะ
ไม่เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเขาก็ไปเอามีมเราไปใช้อะมันก็ได้แล้วสมมติมีดราม่าไหนมาก็จะได้มีหน้าเราอยู่ในนั้นด้วย
อ่าฮะ ใช่ใช่ จริงเราก็ติดไปในทุกดราม่าเลย
เออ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 
เรา เราเราแนะนำตัวเองไว้เลยไหมเขาจะได้สงสัยว่าเอ้ยน้องกางเกงเขียวคนนี้ใคร
ใช่
คือคือ
อะไรเงี้
อ๋อ
การอ่ะ
ยแนะนำไว้ไหม
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับน้องกางเกงเขียวนี่คือกันอัดนะครับ
เออตอนนั้นมันเกิด นานยังปีไหน
หูนานแล้ว
โอ้กี่ปีแล้ววะเซฟเฮาส์
ซีซั่นสองปะซีซั่นสองซีซั่นสามประมาณอืม
โควิดป่ะช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วอย่างของพี่ออฟลากเก้าอี้มาทำอะไรครับ
นานนานแล้ว อ๋อมานั่ง ผมก็มานั่งดูเห็นเขาเล่นเล่นกันผมก็เลยมานั่งเล่นดูเขาเล่นครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบเออเหลือแค่นั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงอีแต่งตัวเบาๆหน่อยอะครับ
เออ เออ อ๋อ
กับอีเตใช่ป่ะอันนั้นอะเออก็แบบว่าวันนี้แต่งตัวเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ
เออ เออแต่ก็อยู่ได้เป็น
เออตำ
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
และอยู่ต่อไป
ไม่เข้าใจ
ยังขึ้นไปเลยตรงเนี้ย
เออ
ยังอยู่ป่ะยังมีป่ะ
ยังมีอยู่นี่ก็ถึงถามนี่ไง
เออ จริงๆเราซีเรียสไหมหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับ
โคตรชอบเลยครับให้ทุกคน
อ้อ
เอาเลยเอาเลยทุกคนไปใช้ได้เต็มที่เลย
เออ
เออ
ครับ
อ่ะแล้วจริงๆการเป็นอย่างนั้นไหมถ้าแบบว่าถ้าอยากแบบว่า
กันว่าเอาไปเอาไปใช้ได้ครับไม่ซีเรียสเลย
ไม่ลิขสิทธิ์ไม่มี
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใช้ไปเลยใช้ไปเลย
แคปไปเลย
ฝากโฆษณาให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
เออ
น้องการเห็นทุกทีที่เวลาเขาจะแบบว่าเอ้ยดารานักแสดงที่แบบว่าแสดงดีอะไรเงี้ยต้องมีชื่อGunAtthaphan มาทุกครั้งเลยล่าสุดก็ยังมีอีกอะไรเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมขอบคุณครับ
ยกมือไหว้บ่อยจัง
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณเอาจริงๆก็ที่จริงก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนแล้วกันที่แบบว่าชื่นชอบในการแสดงของกันนะครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่แบบว่าทุกคนชมหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะพยายามมีซีรีส์เรื่องไหนก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็จะทำพัฒนาตัวเองให้เออดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ่า
นี่
อ่ะแต่สุดท้าย
ครับ
บัตรสตรีมมิ่งยังมีอยู่นะคะเออยังซื้อบัตรได้อยู่
อ้า วแวะมาก่อนแวะมาก่อนทุกคน
เลิศ
นะครับวันนี้นะครับก็ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับก็สามารถดู live streaming นะครับผ่านแบบว่าโทรศัพท์หรือว่าอะไรของพวกคุณได้เลยนะครับผมก็ซื้อได้เลยที่ Thai Ticket Major นะครับ
ใช่นะครับเราก็จะได้เห็นมุมภาพต่างๆแล้วก็จะได้เห็นเออขวดนมยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันว่า
ใช่ครับคาดว่าวันนี้จะมีบันทึก
ตอนนี้
Guinness Book นะครับสำหรับขวดนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะ
กูพูดคำนี้ไม่ถูกอ่ะ
อ่ะ insert นิดนึงจ้าไป
เมื่อวานนี้เตกันไอ้นั่นเขาขิงไว้
เออเมื่อวาน เมื่อวาน
ขิงว่า
ว่า
เออเก่งอะไร
อะไรอะไร มันมันสับอะไรนะอะไรปึ้งปึ้งนะอะไรนะ
ปึ้งเหรอ
อ๋อ
ว่าปึ้ง
อะไรนะ
เออวุสาวาปึ้ง
มุสาวาปึ้ง อ๋อมันเป็นเพลงใช่ปะ
มุสาเหรอมุ
มุสาวา
มุสาว่าปึ้ง
เออปึ้งปึ้งเบาเธอปึ้งเบาเธอปึ้งแรงกว่านี้
มุสาวาปึ้ง
โอ้ยพี่ออฟอ่ะ
พูดสิ
มุสาวาปึ้ง
เออออฟกัน
เออ
ออฟกันปึ้ง
ปึ้งสิ เออ
ปึ้ง
โอเค insert หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว insert เสร็จจะขอเก็บเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ทำภาพนิ่งเนาะ